เริ่มอ้วนขึ้น
เพราะว่าผมก็เลี้ยงส้มเก่งอ่ะ
เธอเลี้ยงเขาที่ไหนล่ะ
เลี้ยงตัวเอง
เขากินเอง
ทำไมซื้อขึ้นใช่ไม่ซื้อแบบ
ซื้อผิด
เออ
คนเกาหลีทำอย่างนี้ใช่ไหมเวลากินอ่ะกินไข่ใช่ไหม
อืม
ชุบแล้ว
กินแล้วก็ อุ้ย
อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมว้าว
น้ำแห้งเนาะ
โอ้โห
กินกี่คนเนี่ย
ร้อนนะ
ว้าว ทุกคนวันนี้งานใหญ่มากเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นวัตถุดิบของก๊วยจั๊บนะครับ
เอาไปทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับผมยุนนะครับวันนี้นะครับไปเที่ยวบ้านป้าลีนะครับจริงๆไม่ไปบ้านป้าลีนานๆทีใช่ไหมครับปีใหม่ปีนี้ผมกับส้มไปส่งของอ่ะแล้วก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็แบบหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนยังไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าวันนี้จะไปป้าลีกับป้าใหม่ทำก๊วยจั๊บให้กินดูนะครับทุกคน หมูกรอบเธอดูมาดิมาดิโอ้โหเปิดหมูกรอบปุ๊บวิ่งมาปั๊บเลยนะไปรีบไปดีกว่าหมาตาม สวัสดีครับเอ้าส้มอยู่ไหนครับส้มมาก่อนผมอ่ะ
สวัสดีครับ
เธอไม่ต้อง <laughs> ห้องครัวนี้ไม่มานานๆทีอ่ะ
ลกขึ้นใช่ไหม
ไม่รู้สึกเป็นสะอาดขึ้นอ่ะโอ้โห
เขาสะอาดอยู่แล้วแต่ช่วงนั้นเธอมาบ่อยเลยรกไง
เอาจริงเหรอ
เอาเอาไข่ใส่หม้อ
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
สิบลูกป้าเรียกอันนี้ไข่เป็ดนะครับ
ไข่ไก่
พูดว่าไข่เป็ดยังพูดไม่ถูกเลยต้มไข่เป็นไหมเนี่ย
ต้องไข่แป้งแล้วก็ใส่เกลือใช่ไหมครับ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ต้องการแกะง่ายก็ใส่เกลือ
โอ้ <coughs> เธอป้าลีผอมมากนะ
เนาะ
ใช่ไหม
เขาต้องมาอยู่นี่ปะเนี่ย
ลด ลดมาสิบกิโล
สิบกว่าโลส้มกี่กิโลอ่ะ
โยน
เริ่มอ้วนขึ้น
<laughs> ใช่ครับใช่ไหมครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงส้มเก่งอ่ะ
เลี้ยงเก่งนะเลี้ยงให้อ้วนไม่อดอยากนะ
เลี้ยงให้แบบกินกินอย่างเดียว
เธอเลี้ยงเขาที่ไหนล่ะ
เลี้ยงตัวเอง
เขากินเอง
เมื่อคืนตีหนึ่งก็ส้มก็นั่งกินขนมปังกับนมกำลังจะนอนหลับอยู่ใช่ไหมครับได้ยินเสียงแม่ถุงกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กตื่นแล้วก็ดูส้มกำลังจะ แล้วก็ แล้วก็ห่วงอ้วนอีก
ไปไหนเขาก็มีแต่คนถามป้าป้าไม่ไม่เจอยูนบ้างเลยเลยบอกเจอ
อืม
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกัน
เธออะไม่ค่อยมาหาป้าลีอ่ะ
มาหาแต่ว่าแค่ไม่ถ่ายคลิปเฉยๆเดี๋ยวผมก็ต้องต้องถ่ายคลิปกับป้าลีเยอะๆนะจะได้คนอื่นคิดว่ายูนก็มาเที่ยวเยอะๆ
เขาก็ถาม
อันนี้มีดโบราณมากเลยอะค่ะ
ใช่
เออใช่เขาอยากได้อันนี้ไงร้านที่ขายหมูอ่ะใช้มีดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แป๊บเดียวก็หั่นได้นะป้าลีอ่ะป้าลีอันนี้ เสียหรือเปล่า
จะเสียยังไงล่ะ
ผมก็ต้องลองชิมจะได้รู้ ไม่เสีย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ชิมมั่งชิมมั่งอะ เป็นไงบ้างคะ
น้ำจิ้มเผ็ดอีกอันนึง
โอ้โหแสดงว่าป้าลีใช้แบบหลายปีแน่ๆอ่ะ
สมัยยายเขาเอาซื้อไว้ไง
สมัยยายแม่ของป้าลี
แม่ปาลี
ใครเป็นคนซื้อของมาแม่หรือยูน
แม่เขียนให้แล้วก็ส้มกับผมมาไปซื้อมา
ทำไมซื้อขึ้นช่ายไม่ซื้อแบบขึ้นช่ายไม่เอานี่ไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย
ซื้อผิด
เออขึ้นช่ายทั้งคู่
ไปซื้อของสองคนอ่ะผิดทั้งสองคนได้ยังไงป้าไม่ป้าไม่ดูนะครับป้าไม่ดูนะ
อร่อย
ป้าไม่ไม่ชิมจริงเหรอครับน้ำจิ้มก็แซ่บอ่ะเผ็ดแบบอร่อยอ่ะ
มันทำเองเหรอ
อื
ซื้อมาจ้ะ
ม
เหรอ
คนเกาหลีทำอย่างนี้ใช่ไหมเวลากินอ่ะกินไข่ใช่ไหม
เออ
ชุบน้ำผักเลย
มันเจ็บมากเลยนะ
ไม่มีใครทำอย่างนี้อ่ะ
เขาดูในหนังอะแบบนั่งรถไฟใช่ไหมแล้วก็กินแล้วก็
เออ
อุ๊ย
อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมแป๊บเดียวแหละก็ได้แล้วไงเห็นไหมเห็นไหม
แล้วพระเอกเคาะอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
นางเอกก็เอามาเคาะหัวผู้ชายบ้างจีบกัน
แต่บางทีเริ่มเริ่มไข่ต้มมาเอาไข่สดมาทำยังไงครับ
หั่นเป็นไหม
เฮ้ยผมรู้สึกว่าไม่เคยหั่นเลยอ่ะ
โอ้โหอีกเปล่า
<laughs> หั่นเป็นนะครับอันนี้หั่นเป็นผมหั่นอันนี้เพื่อไว้ทำน้ำจิ้มเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ทำพริกดองใส่ก๋วยจั๊บไง
จริงๆต้องล้างนานขนาดนี้เลยเหรอ เธอก็เห็นเขาทำนู่นนี่นั่นก็ไม่ยอมมาเลยนะ
<laughs> ผู้ใหญ่กินต้องล้างสะอาดสิเธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงเธอคิดว่าเขาก็แบบไม่อยากจะช่วยก็เลยล้างนานเหรอ
ล้างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ป้าหลิวบอกว่าล้างสองรอบเลือดเป็ด
เลือดเป็ด
เลือดเป็ดสั้นๆที่เธอบอกว่าเป็ดอะคือตัวนี้เนี่ยเนี่ย
เลือดเป็ด เฮ้ย
เลือดเป็ดเธอต้องบอกเลือดเป็ดแล้วสรุปเลือดอะไร
เลือดเป็ด ป้าลีทำไมผมมาพูดภาษาไทยแบบไม่เก่งขึ้น
เดี๋ยวก็เก่งเองแหละ
เมื่อไรจะเก่งนะครับป้าลีอะผมก็อยากจะเก่งๆ
นี่ก็เก่งขึ้นเยอะแล้วนี่แหละดีแล้วไม่ค่อย น่ารักดี
เฮ้ยมีเครื่องพะโล้ด้วยวันเนี้ย
ใช่
แล้วใส่ขวดน่ารักด้วยนะเธอ
ถ้าไม่บอกใช่ไหมเขาคิดว่าแบบขนมนะ เหมือนขนมทองม้วนอะไรเนี่ย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ใช่ใช่ ขนมช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตแท่ง
เคยเราทำแบบหมูพะโล้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไม่เคยผัดก่อนนะต้มแล้วก็ใส่ไปเลยนะ
เป็นไงกลิ่น ได้กลิ่นไหม
ได้จริงอ่ะ ว้าว
นี่รากผักชีกระเทียม
เห็นไหมป้าลีบอกแป๊บเดียวเสร็จไง
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ
ใช่
นั่นแหละ ใส่เกลือ
น้ำตาลปี๊บ
อืม ถ้าผมก็อยู่บ้านนอกแบบนานๆทีอะทำทำอะไรก็ได้แบบป้าลีไหมครับ
เขาบอกว่าถ้าอยู่นานๆอ่ะเขาจะทำเก่งเหมือนป้าลีไหมสวนกับข้าว
ถ้าหัดทำก็ทำได้
ป้าลีไม่เข้าใจที่เธอพูดอ่ะ
ตอนเช้าเกินไปไงก็เลยเขาก็แบบสมองยังไม่ตื่นภาษาไทยไม่ค่อยแบบเก่งเลยอ่ะ อันนี้น้ำมันหมูเหรอครับ
ใช่
กระเทียมโอ้โหเจียวแบบน้ำมันหมูอร่อยนะป้าลีไม่ใช่น้ำมันธรรมดาหรอครับ
ไม่ค่อยใช้
เธอเราก็ซื้อน้ำมันหมูมาใช้ไหม
อันนี้ไม่ได้ซื้อใช่ไหมจ๊ะ
อร่อยนะ
ซื้อมาเจียวเอง
อ๋อซื้อมาเจียวเอง
เก็บไว้นานได้ไหมครับ
ก็เราก็อย่าซื้อเยอะสิ
อ๋อ
ซื้อทิ้งโลสองโลเงี้ย
ทำอาหารไทยๆเนี่ยอีกหน่อยจะกะไปเปิดร้านที่เกาหลีอะ
ไม่ครับไม่เปิดครับ
เธอทำบ่อยไง
เออ
อ๋อเขาก็พูดบ่อยใช่ไหม
เฮ้ยถ้าเธอทำได้อะดีนะ
อืม
ไม่ครับผมก็อยากอยู่ที่ไทยยังไม่อยากอยู่ที่เกาหลีว้าว
เธออย่าไปโดนไข่เดี๋ยวมันนี่
ไม่จมน้ำไม่จมน้ำเอออย่าไป
ไม่โดนให้แบบจมน้ำว้าว
วางกระมังกระเด็น
ว้าว
น้ำแห้งเนาะ
โอ้โหเธอ
โอ้โห
กินกี่คนเนี่ย
ร้อนนะอ่อนอะไร
ว้าว
อ่อนอะไรไหม
อ่อนเค็มอ่อนหวานอ่อนอะไร
เข็มเข็มรสเข็มยังไม่เข็มนิดนึง
ป้าว่าเติมข้างนอกดีมั้ง
เอาตำข้างนอกได้ใช่ใช่ตำข้างข้างนอกดีกว่าเนี่ยอันนี้น้ำมันหมูอ่ะอันนี้คือเป็กสำหรับผมจริงๆทำไมที่เกาหลีไม่ใช้น้ำมันหมูอ่ะผมก็ยังงงนะครับ
ไม่ค่อยเลี้ยงหมูไง
เขาไม่มีหมูเหรอ
หมูค่ะมี
แต่ไม่ค่อยกินกันไม่ใช่เหรอ
มีชอบกินหมูสามชั้นย่างอ่ะชอบกิน
เอา
<laughs> ไม่เคยกินหมูได้ยังไง
อ๋อลืมไปน้ำมันหมูอ่ะถ้าเกิดอยู่ที่เย็นๆใช่ไหม
อืม
มันจะแข็งเป็น
อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยใช้น้ำมันพืช
ใช่ใช่ใช่เออส้มพูดถูกต้องนะครับเธอทำไมไม่ม้วนอ่ะปกติเส้นก๊วยจั๊บมันม้วนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวโดนน้ำก็ม้วนมั้งจ๊ะตอนแรกเขานึกว่ามันอ่ะม้วนอยู่แล้ว
ใช่ไหมเขาก็คิดเหมือนกันม้วนอยู่แล้วอ่ะเหมือนแบบพาสต้าอะไรเงี้ย
แต่พอเขาโตใช่ไหมเขาก็ฉลาดแล้วไง
ป้าจะบอกให้ที่ชลบุรีมันไม่มีขายหรอกเส้นก๋วยจั๊บเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาเขาใช้เส้นเส้นแผ่นใหญ่ๆแล้วเขาก็มาตัด
อ๋อ
เป็นสามเหลี่ยมแล้วเขาม้วนสะบัดสะบัดเนี้ยแล้วเขาก็มาพันเอง
อืม
เขาไม่มีเส้นแผ่นนี้ขายหรอก
เราไม่ใช่คนชลบุรีก็เลยแบบซื้ออันนี้มาได้โชคดีไหมอ่ะ
เราเป็นคนอะไร เราเป็นคนอะไร
ลาลี
ชื่อเต็มเต็มเรียกว่าอะไรลาดอะไร
ราชบุรี
โอ้โหรู้ด้วย
เก่ง
โอ้โหปาลี
ชมอย่างเดียว
ปาลีชมเยอะ
ก็เขาเก่งไง
ก็เลยเขาก็อยากชอบมาบ้านปาลีไงชมเยอะ
เจอองอะไรเจอองบอกก็ไม่เป็นไร
เยองก็เหมือนกัน บ้านเดียวนั่นแหละบ้านเราอ่ะไม่มีใครชมผมอ่ะ
บุหรี่
บุหรี่ผมตลอดอ่ะว้า
เต้าหู้เป็นสีทองไหม
สีทองอ่ะเขาชอบมากอ่ะฮัลโหลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้เต็มโม่เลยป้าลี
ได้
โอ้เยอะมากอ่ะเอ้ยป้าลีเมื่อกี้ป้าลีตัดตัดใช้อันนี้เหรอครับ
เชือกใช้มีดหั่นแล้วมันแหลกไงมันแตกเชือกตัดนี่อย่างนี้เอาเอาสี่เอาสอง
อื ม ตัดอย่างนี้ดีกว่ามีดใช่ไหมครับสำหรับไข่ต้มอ่ะ
สอง ใช่ ใช่มีดหั่นมันจะแตกไงหนู
นี่นะครับอันนี้คือแบบโอ้โหเต้าหู้ทอด
จะหั่นยากหน่อย
อืม ปลาอย่างนี้ทอดอร่อยมากอ่ะน่าจะใช้น้ำมันหมูก็เลยแบบอร่อยใช่ไหมครับอร่อยกว่าแบบใช้น้ำมันปกตินะ
ต้องเคยคนมัน
อืม
เดี๋ยวมันกอดกัน
อ๋อ
แล้วพอลงแล้วมันจะมันจะผัด
ใช่เริ่มจะม้วนแล้วม้วนม้วนแต่จริงๆต้มแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงดูไม่เยอะ
ทำไมอ่ะ
มันหนึ่งอันมันม้วนต้องไก่หลายอันไง
เออเออใช่
เธอเคยกินไหม
ก๊วยจั๊บเหรอกินบ่อย <laughs> เขาชอบกินอยู่แล้วถ้ามีงานน่ะกินก๊วยจั๊บหาง่ายนะครับ
ต้มเคยกินไหม
ป้าไม้สมส้มเป็นคนไทยนะครับ <laughs> ถามว่าเคยกินไหม
อ้าวกินได้
โอเค
ป้าไม่เอาเยอะไหมจ๊ะ
แล้วของหนูมันไม่ตักตักให้ป้าไหมเดี๋ยวป้าตักเองก็ได้
เอาเหรอ
ไม่เอาต้องให้ป้าป้าก่อน
อ่ะ ให้ปลาตักดีกว่าเพราะว่าแบบแล้วแต่คนชอบไงอยากกินไก่เยอะหรือว่าอยากกินน้ำเยอะอะไรอย่างงี้ไง
กินให้หมดนะ
อืมกินให้หมดโอ้โห
โอ้โหหม้ออีเนะเลยวะจะกินหมดได้ไงเนี่ย
อ้าวผัดเราแค่เนี้ย
อืม
ตักไก่เยอะๆนะครับป้าลี ไก่อร่อยนะโอ้โหป้าลีเครื่องแค่เนี้ย
แค่เนี้ย
พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
โอเค พอแล้วพอแล้วเส้นพอแล้วเขาอยากไม่อยากกินเส้นเยอะ
เอาไก่กี่ชิ้น
ตักตักเรื่อยๆไปก่อน
ทำไมเธอคนนี้ใส่อย่างนี้
เอาไข่ด้วยเออเขาไม่เหมือนกับป้าป้าเขาก็ใส่เยอะโอเค วางก่อน
นี่ของยูนะจ๊ะ
เติมอะไรกันดีนะกระเทียมเจียวตักเยอะๆนะครับ
ใส่ทุกอย่างเดียว แล้วแต่ชอบเยอะก็ใส่ไป
หมูกรอบใส่เยอะอร่อยเนาะ ปุ๊บ เต้าหู้เต้าหู้ก็อร่อย เธอเขามากินหมดนะเนี่ย ได้ได้ โอเคไหมครับปาลีรสชาติอ่ะ
อยู่ที่ปรุงว่ะ
<laughs> รู้สึก
ระวังเค็มนะอย่าเยอะนะ
นี่
โอ้จะเค็มเปล่าชอบใส่เกลือไม่ชอบใส่น้ำปลา
ปกติที่เกาหลีอ่ะมันเป็นปรุงรสใส่เกลือไงไม่มีใครใส่น้ำปลาก็เลยผมก็ชินแล้วนะครับชินเกลือมากกว่าน้ำปลาไง อืม ปลาอร่อยมากอร่อยแบบสู้กับใครก็ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มีใครสู้ได้ไม่ได้สู้กับใครไม่ได้
ก๊วยจั๊บนี้นะผมจะบอกให้นะแบบอร่อยแบบอันดับแรกในชีวิตของผมนะ
ต้องเป็นลูกจ้ะ
อืมโอ้โอ้ อร่อยมากก็เลยเป็นล้อมาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อวันอาทิตย์นี่เอง
ผมรู้สึกนะครับยังไงยังไงก็ผู้ใหญ่ทำอาหารให้กินแบบอร่อยที่สุดนะเราทำกินเองเองอ่ะมันแบบไม่ใช่รสชาติแบบนี้อะ
ยังไม่เก่ง
รู้นะรู้วิธีทำแต่ว่าแบบ รสชาติอะ สู้ไม่ได้อ่ะแล้วก็เธอไม่เคยกินแบบแกงส้มของป้าใหม่ใช่ไหม
ยัง
อืมติดใจก็ได้นะ
เธอมาทำกินบ่อยนะที่เนี่ย
แล้วก็ป้าใหม่ ผมก็ทำแกงส้มกินที่บ้านอ่ะไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
มันต้องทำบ่อยๆมันถึงจะอร่อย
โอ้โหคุณส้มคุณส้มกินแล้วก็ต้องล้างจานให้ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
เธอเขาทำนี้ด้วยนะ
จ้ะ
ป้าลีใส่ถุงให้แล้วนะครับอันนี้เอาไปให้แม่อะแม่กินด้วยเห็นไหม เยอะอยู่เนาะ เยอะวันนี้ลุงทนจะส่งกลับบ้านให้นะครับเพราะว่าเราไม่มีมอเตอร์ไซค์แม่เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
แว้นไปหนูไปแล้วนะจ๊ะ
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าลีไปแล้วนะจ๊ะ
เธอเคยนั่งที่นี่ปะ สนุกนะจะบอกให้
ไม่เคย
ไปแล้วนะคร
มัองไม่เห็นด้วยเปล่า
บ